นี่สบายละขับ ดีแม็ก ตัวใหม่มีแคป โอ้โห ออปชั่นครบเลย กระจกไฟฟ้า โอ้ที่วงวางแก้วนี่เต็มเลย ตัวเก่าปลดไปละ ตัวใหม่มาครบเลย รถแม่งใหญ่กว่าเดิมอีก สูงกว่าเดิมหน่อย แรงกว่าเดิมอีก ไปสบายเลย เดี๋ยวพ่อเก็บกุญแจนี่ด้วย เดี๋ยวเผื่อเลื่อนรถเลื่อนอะไรเวลามันเลื่อน ไอบี เพราะมันมีดอกเดียว แปลกๆทำไมเครื่องดีเซลหัวฉีดตันแล้วเครื่องมันไม่กระพือวะ เป็นเบนซินอะไรกระพือมันนะ
สูบหนึ่งสูบหนึ่งไม่ออกเลยสักหัวตอนแรกอะ
เออแล้วไม่พังเหรอวะรถ
หัวฉีดออกมานี่โอ้โหเป็นตะกันแต่ว่ามันก็อัดไออัดอัดน้ำมันน้ำน้ำมันไม่จ่ายมันก็อัดน้ำมันเครื่องเข้ามาอัดน้ำมันเครื่องมาชักขึ้นชักลงอยู่นั่นแหละ แต่ไม่ทำงาน
ชนนั่นแหละเรียบร้อย
โอ้โห
เรียบร้อยชนกูบอกแล้วว่าช้น
โอ ชน โอ้ยห่าเอ้ย
กูบอกแล้วคุยกล้องด้วยกล้องว่าอัดไว้อยู่ตายเสียชีวิต เสียชีวิตคาที่ เครื่องหลุดอยู่เนี่ย
อืม ทำไงวะไฟฉาย ไฟฉาย เปิดล็อก
เปิด
ไปไม่ได้ไปไม่ได้ติดคน